ความคืบหน้าล่าสุดเจ๊ปองอัดแรงผู้บริหารเนชั่นโต้กลับลั่น ฉันไม่เคยบิดเบือนด้านพิธีกรดังขยี้เสริม จากกรณีนะครับที่เนชั่นโดยการแถลงการต่อสาธารณะของนายฉายบุญนาคประธานกรรมการบริหารเครือเนชั่น ชี้แจงการลาออกของนายกนกรัฐวงศ์สกุลธีระธัญไพบูลย์พิธีกรข่าวเนชั่นรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์ และสันติสุขมะโรงศรี สองพิธีกรดังเนชั่นทันข่าว โดยคาดการณ์ว่าทั้งหมดจะไปจัดรายการช่องนิว 18 ในต้นเดือนธันวาคมนี้ ช่วงหนึ่งของการแถลงวีรศักดิ์พงษ์อักษร บรรณาธิการการบริหารกรุงเทพธุรกิจในเครือเนชั่นกล่าวสรุปความว่าที่ผ่านมาการทำงานของสถานีอาจจะมีความบิดเบี้ยวรู้สึกเศร้าใจที่ผู้สื่อข่าวภาคสนามเวลารายงานข่าวการชุมนุมต้องหลบๆซ่อนๆบางคนต้องปิดไมค์ต้องไม่มีไมค์เนชั่น อยู่ห่างจากม็อบในขณะที่ช่องอื่นๆสามารถรายงานตรงกลางม็อบได้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดคำถามถึงว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร โดยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการกลับไปสู่การทำหน้าที่สื่ออย่างแท้จริง เป็นสถาบันสื่อ แม้ว่าอาจจะบิดเบี้ยวไปบ้างระยะหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ถ้าทุกคนช่วยกัน จากกรณีดังกล่าวนั่นเองทำให้การ ตอบโต้กลับของโซเชียลมีเดียของอัญชลีไพลีรักษ์และสันติสุขมะโรงศรี ผ่านทาง Facebook ของพวกเขา ถึงกรณีที่ถูกมองว่าบิดเบี้ยว จริงหรือไม่นั้น ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทั้งในโลกออนไลน์และสังคมทั่วไป โดยทาง Facebook ของอัญชลีไพลีลักษณ์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า Keep going นะอันลี Keep going เราทำในสิ่งที่เชื่อ และเชื่อในสิ่งที่ได้ทำลงไป และจะทำอย่างนี้ ให้ดีขึ้นไปอีกตลอดไป ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งพิธีกรคนหนึ่ง ซึ่งเชื่อมั่นในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่เคยบิดเบือนไม่เคยบิดเบี้ยว ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร ทำอย่างนี้แต่ไหนแต่ไร ก็เห็นกันอยู่คงไม่ต้องเอื้อนเอ่ยอะไรให้มากความ ก็ออกมาดีๆแท้ๆด้านนายสันติสุขนะครับ สันติสุขมะโรงศรีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเช่นกันโดยระบุข้อความว่าผมก็ว่าผมเดินออกไปดีๆแล้วนะครับ 1. ผมยืนยันว่าทุกรายการที่ผมทำหน้าที่จนถึงนาทีสุดท้ายไม่เคยโกหกบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีใคร มีแต่พวกไปกล่าวหาแบบเลื่อนลอยแถมตัดต่อใส่ร้ายอีกต่างหาก 2. แน่นอนผมเคยตอบโต้เอาหลักฐานเอาข้อมูลจริงมาชี้แจงหักล้างพวกโกหก โดยเฉพาะโกหกใส่ร้ายในหลวง และผมทำต่อไปแน่อย่างสุภาพชน 3. เสรีภาพสื่อต้องไม่ใช่เสรีภาพ ให้ใครมาโกหกยังไงก็ได้โดยไม่รับผิดชอบต่อคนดูนะครับ 4. ถ้าการตอบโต้ม็อบด้วยข้อมูลจริงแล้วทำให้ม็อบที่ด่าในหลวงด้วยคำหยาบคายไม่พอใจจนพรานไปกดดันคุกคามนักข่าวภาคสนามเราควรโทษใครครับปล.เห็นหลายคนแชร์ชื่อรายการใหม่ ขย้ำข่าวเช้า ขอเรียนว่าไม่ใช่นะครับชื่อรายการใหม่ที่สถานีใหม่ไม่น่ารักขนาดนั้นครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขยี้ขย่ำขยุ่ม ขยมไม่ใช่ทั้งนั้นครับเด็ดกว่านั้นครับฮ่าฮ่าฮ่านอกจากนี้นะครับสันติสุขยังนำตัวเลขเรตติ้งรายการสถานีโทรทัศน์เนชั่นนะครับซึ่งสัปดาห์สุดท้ายของการจัดรายการนั้นก่อนที่จะลาออกไปอีกด้วยโดยพบว่า รายการที่ตนเองจัดนั้นตามวงกลมสีเขียวเรตติ้งค่อนข้างดีและมีผู้ชมจำนวนมาก เทพไทเตือนยื่นจดหมายชงทำรัฐประหารผิดรัฐธรรมนูญปลุกคนไทยต้านเผด็จการนายเทพไทเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มคณะราษฎรปี 2563 กับกลุ่มมวลชนปกป้องสถาบันว่านับวันการชุมนุมของสองฝ่ายจะมีการเผชิญหน้ากันมากขึ้นและมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันจนเกิดความรุนแรงขึ้นได้ และยังมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ไม่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายมากขึ้นตามลำดับ นายเทพไทเสนพงศ์กล่าวอีกว่าจากกรณีที่นายกฤษเยี่ยมเมธากรเลขาธิการเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสปปส.ประกาศระดมมวลชนเพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่สำนักนายกรัฐมนตรีและเดินมาที่หน้ากองทัพบกเพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกวงเล็บผบ.ทบ.เพื่อเรียกร้องให้มีการรัฐประหารชัตดาวน์ประเทศซึ่งเป็นทัศนคติที่อันตรายต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยอย่างยิ่ง ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำเข้าข่ายการยุยงปลุกปั่นให้มีการล้มล้างการปกครองของประเทศซึ่งขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ปี 2560 มาตรา 49 ที่บัญญัติว่า บุคคลจะใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้และอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ที่บัญญัติว่าผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ 1. ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 2. ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญหรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรือ 3. แบ่งแยก ราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักรผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ประกอบมาตรา 84 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นนั้นกระทำความผิดไม่ว่าการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานหรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใดผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด จึงไม่อยากให้ประชาชนคนไทยมีทัศนคติสนับสนุนแนวคิดการใช้กำลัง ทางการทหารแก้ปัญหาความขัดแย้งทางความคิดของคนในชาติด้วยวิธีการก่อรัฐประหารเพื่อนำประเทศไปสู่การปกครองของเผด็จการซึ่งเป็นการนำพาประเทศถอยหลังเข้าคลอง และจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองอย่างมากมายเพราะปัญหาของบ้านเมืองนั้นที่เกิดขึ้น จะต้องแก้ไขตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นจึงขอ เรียกร้องให้คนไทยทุกคนที่รักประชาธิปไตยได้ลุกขึ้นมาต่อต้านการทำรัฐประหารและ ประณามข้อเรียกร้องหรือการสนับสนุนของกลุ่มการเมืองกลุ่มใดๆที่กำลังจะทำให้ประเทศกลับไปสู่การปกครองของเผด็จการอีกครั้งหนึ่งเพราะการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น ที่เป็นการปกครองที่ดีที่สุดและเหมาะสมกับการปกครองของประเทศไทยมากที่สุดนายเทพไทยกล่าวความคืบหน้าล่าสุดเทพไทยชี้เปรี้ยงกลุ่มปกป้องสถาบันส่วนใหญ่เป็นมวลชนจัดตั้งที่ได้รับการอำนวยความสะดวกจากทางเจ้าหน้าที่รัฐ นายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ห้ามปรามไม่ให้มีการจัดม็อบชนม็อบเพราะ ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนั้นว่าเรื่องนี้ตนได้แสดงความกังวลและความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดม็อบชนม็อบมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณพลเอกประยุทธ์ เป็นอย่างยิ่งที่ได้แสดงท่าทีอย่างจริงจังและขอให้ส่งสัญญาณไปยังทุกฝ่ายไม่ให้มีการจัดการชุมนุมในลักษณะที่เผชิญหน้ากันนั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณะราษฎร 2563 หรือกลุ่มปกป้องสถาบัน หรือกลุ่มมวลชนใดๆก็ตาม โดยต้องหลีกเลี่ยงหรือห้ามจัดการชุมนุม ในวันและเวลาเดียวกัน และสถานที่เดียวกัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลความสงบ และดูแลด้านความมั่นคงจะต้องเข้าไปประสานงานและบริหารจัดการการชุมนุมของทุกฝ่ายให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มปกป้องสถาบัน ที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นมวลชนจัดตั้ง หรือมีการระดมมวลชนที่รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น จะต้องหลีกเลี่ยงและห้ามปรามไม่ให้มีการดำเนินการในลักษณะม็อบชนม็อบอย่างเด็ดขาดนายเทพไทยกล่าว นายเทพไทยนะครับยังกล่าวอีกว่าในขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำสูงสุดของรัฐบาลจะต้องส่งสัญญาณและกำชับไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทุกภาคส่วน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงต่อการกระทำผิดกฎหมาย จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ เพราะถ้าหากรัฐบาลมีการหย่อนยานในการบังคับใช้กฎหมายกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นคุณกับรัฐบาล ยิ่งเพิ่มความขัดแย้งและความเครียดแค้นต่อรัฐบาลมากยิ่งขึ้นจะทำให้การชุมนุมมีความรุนแรง มีมวลชนเข้าร่วมการชุมนุมมากขึ้น อาจทำให้สถานการณ์บานปลายจนไม่สามารถควบคุมหรือแก้ไขปัญหาใดๆได้